ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำวันศุกร์สุดส่งท้ายสำหรับสัปดาห์นี้ครับ ประจำวันที่ 30 นะครับ ยังไงฝากไว้นะครับ 3663 ครับ เลขนะคอมครับ เลขนะคอมเดินผมว่าเดินดีนะ <laughs> เลขนะคอมผมว่าเดินดี ยังไงลองพิจารณาดูดี ลองพิจารณาดูครับ 3663 ติดไปนะครับ ติดไป โอเคครับ มาฟังการวิเคราะห์อังกฤษนะครับ อังกฤษหลังจากที่เมื่อวันพุธเด้งบนล่างไปเมื่อวานหลุดนะครับ เนื่องจากเพราะว่ามันเปิดบวกปิดลบเปิดลบปิดบวก มันก็เลยแปรปรวน และวันนี้เปิดบวกเปิดลบ แต่ตอนนี้ไปบวกแล้ว แต่ไปบวกมาเยอะเหมือนกันก็ไม่รู้ยังไง ยังไงลองพิจารณาดูดีๆ ก่อนจะตามนะครับ อังกฤษวันนี้เด่น 7 9 ครับ 57 87 97 59 89 19 100 107 ครับ ผมก็กรณีลงกรณีอยู่ลบนะครับ ชอบถ้าขึ้นบวกไม่รู้นะ ถ้าลบก็ชอบอยู่คู่นี้ครับ 97 ลบ 51 นะครับ ไงลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับอังกฤษค่ำคืนนี้เนาะ อังกฤษออกผล 4 ทุ่ม 36 นาทีโดยประมาณครับ แล้วคืนนี้อาจจะตื่นขึ้นมาช่วยลุ้นนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบเล่นตามครับ ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรเข้ามาดูเฉยๆได้นะครับ ขอฝากบอกไว้นะครับว่าใครโอนเงินให้ผมมา 3 4 ถึง 5 ยอดนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ แต่ไม่มีใครแสดง <laughs> เจตจำนงเลยว่าโอนมาเงียบทุกท่านครับ ยังไงรบกวนแจ้งมาด้วยนะครับ ผมจะได้ขอบคุณถูกคนนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ แล้วเจอกันเยอรมันครับ